นี่คือสมเด็จพุทธคุณหลวงปู่บุดดา ถาวโร องค์นี้พิเศษฝังพลอยเสกนะครับ วัดกลางชูศรีเจริญสุข จังหวัดสิงห์บุรี หายากมากนะครับ พระอรหันต์ที่หลวงปู่ดู่ท่านพูดถึงครับ นี่คือหลวงปู่บุดดาถาวโร อธิษฐานจิตโดยพระอริยบุคคลสูงสุดที่นอกเหนือจากศีลาจริยวัตรของหลวงปู่ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว มีเกร็ดประวัติและอริยเจ้ารูปอื่นๆ ซึ่งได้รับรองพระบารมีของหลวงปู่ไว้อย่างยิ่ง กล่าวคือหลวงปู่ดู่นะครับ วัดสแก เคยสนทนากับหลวงปู่บุดดาถาวโร และกล่าวกับศิษย์ในภายหลังว่าท่านเป็นพระอรหันต์ พระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะครับ ก็ได้เคยกล่าวไว้เช่นกันนะครับ ว่าหลวงปู่บุดดาเป็นพระทองคำทั้งองค์นะลูกทำบุญกับท่านก็คือทำบุญกับพระอรหันต์เลยนะ หรือแม้กระทั่งหลวงพ่อพุทธานิโยนะครับ แห่งวัดป่าสารวัน ท่านก็ไม่เสกทับวัตถุมงคลที่หลวงปู่บุดดาเสกให้นะครับ พระเครื่องของหลวงปู่บุดดานั้น เน้นด้านลาภแน่นอนครับ ด้านการเงิน การทอง โดยเฉพาะพระเครื่องของหลวงปู่บุดดา มีคนตั้งใจบูชาปลดหนี้ปลดสินกันมาเยอะแล้วนะครับ